ใหม่ล่าสุดเลยค่ะ Wheatgrass คลอโรฟิลจากแบรนด์ยูมิโกะตัวนี้นะคะทำมาจากต้นกล้าข้าวสาลีค่ะ ที่อายุ 8 วัน แล้วก็ปลูกในระบบปลอดเชื้อด้วย มั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัยปราศจากสารพิษตกค้างแน่นอน ที่สำคัญเลยเขาผลิตโดยที่ไม่ผ่านความร้อนนะคะ แล้วก็มีอย.ถูกต้องด้วย
กินแล้วช่วยอะไรบ้าง ตัวนี้จะช่วยดีท็อกลำไส้ทำให้ลำไส้สะอาด ช่วยในการขับถ่าย ลดความอยากอาหาร ล้างสารพิษในเลือด ตับไต ลดเบาหวาน ลดความดัน ต้านมะเร็งได้ดี สร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ด้วยนะ ช่วยลดการเกิดสิว ช่วยชะล้างสารพิษต่างๆในร่างกาย เสริมระบบไหลเวียนของเลือด ระบบย่อยอาหาร ช่วยควบคุมน้ำหนัก และก็ช่วยฟื้นฟูระบบเผาผลาญ ช่วยส่งเสริมให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราดีขึ้น
จะบอกเลยค่ะว่าประโยชน์ของเขาเนี่ยคือเยอะมากจริงๆ แล้วใน wheatgrass เนี่ยนะคะ ก็จะอุดมไปด้วยสารอาหารต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็ก แมกนีเซียม แคลเซียม วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E วิตามิน K แล้วก็วิตามิน B6 และเขาก็ยังมีซีเลเนียมด้วยนะคะ รวมไปถึงกรดอะมิโนต่างๆ ที่จำเป็นต่อร่างกายของเรา ยังไม่หมดค่ะ เขาก็ยังมีโปรตีน มีใยอาหาร รวมไปถึงสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ด้วยสำหรับคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาท่านไหนที่สนใจเนี่ยนะคะ วันนี้บอกเลยค่ะว่า A มีโปรพิเศษมากๆมาให้ค่ะ แต่เฉพาะ 50 คนแรกเท่านั้นนะคะ 1 กระปุก 50,000 มิลลิกรัมยูมิโกะเนี่ยราคาไม่แพงอยู่แล้วนะคะ ยิ่งจัดโปรยิ่งคุ้มค่ะ 1 กระปุกเนี่ย259 บาทนะคะ โอนส่งให้ฟรีค่ะ เก็บปลายทางก็มีบวกเพิ่ม 40 บาทเท่านั้นค่ะ โปรที่ 2 คือโปรขายดีนะคะ ซื้อ 2 แถมให้ 2 ไปเลยนะคะ แค่ 690 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ส่งฟรีทั้งโอนแล้วก็เก็บปลายทางเลย และโปรที่ 3 สุดคุ้มสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ ซื้อ 3 แถมให้อีก 3 จุใจมากแค่ 990 บาทค่ะ ส่งฟรีแบบปลายทางไปเลย และอีกหนึ่งโปรสุดคุ้มนะคะ โปรนี้ทานได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ซื้อ 5 แถม 6 เยอะมากนะคะ โปรนี้จ่ายแค่ 1,490 บาท ส่งให้ฟรีเลยค่ะ ใครสนใจสั่งซื้อทักแชทคลิกที่คำว่าปุ่มส่งข้อความนะคะ เลือกโปร แล้วพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยจ้า